กระแสข่าวโลกออนไลน์เมื่อวานนี้ วันนี้ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพุทธเฒ่าเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเช็คเรตติ้งว่าตอนนี้กระแสความนิยมและศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ
ร้านค้าร้านขายมาเต็ม ทางฝั่งนี้รูปหล่อขนาดใหญ่ของหลวงปู่ก็ยังมีผู้คนทยอยมาสักการะบูชากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ พี่น้องสาธุชนผู้นิยมและศรัทธาเอาทั้งธนบัตรและก็เหรียญสอดไว้ตามที่ต่างๆ นี่ครับ ภาพนี้ถ่ายจากชั้นฐานรูปหล่อองค์หลวงปู่ครับ โอ้โหแดดจ้า ลมแรง ผู้คนก็ยังทยอยมากราบไหว้บูชาองค์หลวงปู่อยู่อย่างต่อเนื่อง ภาพนี้คือบริเวณด้านหลังรูปหล่อองค์หลวงปู่ครับ เป็นทุ่งนา พี่น้องสาธุชนเอาเหรียญมาวางไว้ที่บริเวณหลังของพญานาคเต็มเลยครับ ภาพนี้ถ่ายจากบนชั้นฐานขององค์รูปหล่อหลวงปู่ ถ่ายไปยังฝั่งธรรมอุทยาน ผู้คนก็ยังมาเต็ม ถือว่ามากันอย่างต่อเนื่องเลยครับ
สรุปว่า สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรดาพี่น้องสาธุชน ที่นิยมศรัทธาหลวงปู่ศิลา ก็ยังมาอย่างต่อเนื่อง หนาแน่นเหมือนเดิมครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ